สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแหวนก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทที่ดีของเด็กดีนั่นเองค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะที่จะเรียนรู้มารยาทที่ดีของเด็กดีกับคุณครูแหวนในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันเด็กแห่งชาตินะคะ ก็จะตรงกับเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปีค่ะ และคำขวัญวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ก็คือ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบสังคมนั่นเองค่ะเด็กๆ อีกครั้งนะคะคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ปีพศ 2565 รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบสังคมนั่นเองค่ะเด็กๆ และวันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือ มารยาทของเด็กดีนั่นเองค่ะ เด็กดีต้องทำยังไงคะเด็กๆ ต้องพูดจาให้ไพเราะใช่ไหมคะ ผู้หญิงพูดค่ะ ผู้ชายพูดครับนั่นเอง และเมื่อเจอผู้ใหญ่ล่ะคะ เราควรกล่าวคำทักทายว่าอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โดยการพนมมือขึ้นนะคะ และก้มหัวลงเล็กน้อยแบบนี้ และเมื่อเราทำผิดล่ะคะเด็กๆ เราควรกล่าวคำว่าอะไรเอ่ย ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ โดยการพนมมือขึ้นนะคะ และก้มหัวลงเล็กน้อยแบบนี้เลยค่ะ เอ๊ะ แล้วเมื่อมีผู้ใหญ่ให้ของแก่เราล่ะคะเด็กๆ แล้วควรกล่าวคำว่าอะไรคะ กล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ โดยการพนมมือขึ้นและก้มหัวลงแบบนี้ค่ะ และนอกจากผู้ใหญ่ให้ของเราแล้ว ถ้าเป็นเพื่อนเราล่ะคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆให้ของเรา เรากล่าวคำว่าอะไรคะ ขอบใจใช่ไหมคะเด็กๆ ขอบใจนะเพื่อน แบบนี้นะคะเด็กๆ การเป็นมารยาทที่ดีนะคะ การเป็นเด็กดีนั้นเราต้องมีมารยาทที่ดีนั่นเองค่ะเด็กๆ รู้จักไหว้ผู้ใหญ่ รู้จักกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ เมื่อผู้ใหญ่ให้ของ รู้จักกล่าวคำขอโทษ เมื่อเราทำผิด รู้จักกล่าวคำทักทายผู้ใหญ่ด้วยคำว่าสวัสดี และเพื่อนให้ของเราก็ต้องกล่าวคำว่าขอบใจนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเราเป็นเด็กดีแล้วนะคะ ก็จะมีแต่คนที่รักและเอ็นดูเรานั่นเองค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันที่บ้านนะคะเด็กๆ เมื่อเราเรียนรู้จักมารยาทที่ดีของเด็กเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันที่ใบงานของเรากันเลยค่ะคำสั่งก็คือให้นักเรียนนะคะ ระบายสีรูปภาพมารยาทของเด็กให้สวยงาม ตามภาพนี้เลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามไม่ออกนอกกรอบรูปภาพนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วคุณครูแหวนจะรอตรวจที่โรงเรียนนะคะ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูแหวนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ